อ่ะก็อย่างที่บอกอันนั้นก็เป็นมุมมองผมเนาะในเรื่องของเอ๊ะไอการทนฟ้าไม่ทนแดงมันต้องแก้อะไรบ้างเรื่องสมการในมุมมองโค้ชบอมเนี่ยอย่างที่เคยเล่าไปแล้ว
ครับ
เป็นยังไงมีไหม
ไม่รู้จะเริ่มต้นเทรดอย่างไรดี จับต้นชนปลายก็ไม่ถูกเสียเงินให้ตลาดก็เยอะ แต่การเทรดทองก็ยังไม่พัฒนาสักที เราจะเสียเงินให้ตลาดกันไปถึงไหน คอร์สนี้อาจทำให้คุณเริ่มต้นเส้นทางใหม่ๆ ในการเป็นเทรดเดอร์ในการเทรดทองได้ดีมากยิ่งขึ้น คอร์สเรียนนี้นะครับมีชื่อว่า 7 Go เป็นโปรเจกต์ใหม่จากทาง Uhas เลยนะครับที่เราตั้งใจทำคอร์สเรียนให้คุณสามารถเรียนรู้เรื่องการเทรดทองได้ภายใน 7 วัน ซึ่งในคอร์สเรียนนะครับเราแบ่งออกเป็น 7 chapter เลยนะครับเพื่อให้คุณเนี่ยสามารถเรียนรู้และค่อยๆเข้าใจได้ในวันละ1 chapter เท่านั้นเองครับ เพื่อให้ผู้เรียนรู้นะครับสามารถเทรดได้ภายในแค่เพียง 7 วัน ลดความสูญเสียในการเทรดลดเงินที่ต้องเสียให้กับตลาดครับ
ก็เอาผมต่อจากโค้ชเอ็มแล้วกัน ผมต่อจากโค้ชเอ็มแล้วกัน เพราะว่าตะกี้เนี่ยโค้ชเอ็มอ่ะเริ่มมาจากว่าเอ้ยในเรื่องของการยอมรับความเสี่ยงความรู้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้นะ
อืมครับ
ทีนี้ในมุมพูดไปแล้วถ้าพูดซ้ำเดี๋ยวมันคนงงอีก <laughs>
ใช่มีคนงง
เอาเป็นว่าในมุมผมแล้วกันนะในมุมผมเนี่ยเข้ามาทางฝั่งอาจจะวิชาการนิดหนึ่งแล้วกัน
อืม
เราอาจจะมาเชิงในเรื่องของจิตวิทยาเรื่องอะไรพวกนี้นิดนึง
อืม
เพราะว่าในมุมมองเนี่ยคือการทนแดงไม่ทนฟ้านะครับในมุมมองผมคือถ้าในเรื่องจิตวิทยาครับมันเกี่ยวกับความกลัวเกี่ยวกับความกลัว นะครับคือเราอาจจะกลัวว่าเอ้ยเนี่ยมันขึ้นไปไม่ถึงเป้าเว้ย มันจะขึ้นไปถึงหรือเปล่านะมันจะ ได้ไหมนู่นนี่นั่น
อืมอืม
นะครับ อะไรแบบนี้ด้วยความกลัวทั้งหลายแหล่นะครับมันก็เลยอาจจะทำให้เราแบบ ไม่กล้าที่จะถือ
อืม
แค่นี้ดีกว่าบางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยเก็บไปก่อนไม่เสียหายอะไรประมาณนี้
อืมอืม
นะครับมันก็จะมีกลายเป็นขายหมูหรือบางคนอะไรอย่างนี้ว่ากันไปืนะครับแล้วแต่คนเรียก
อ ม
นะครับแต่ว่าในมุมนึงเวลาเราทนแดงเนี่ยเอ้ยทำไมเราทนได้ต้องบอกว่าบางคนเนี่ย เขาเห็นตัวเลขในพอร์ตเขาอยู่แล้ว
ครับ
ว่าเขายอมรับได้ขนาดไหนพอร์ตเขามีเท่าไหร่แล้วนี่มันลบไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์
อืมอืม
คนก็บางทีอ่ะคนก็อาจจะกลัวว่า เอ้ยมันลงมาแล้วเดี๋ยวมันแค่นี้แหละมันไม่ลงต่อวันนี้แล้วเดี๋ยวมันขึ้นต่อ
อืม
เป็นเหมือน bias เล็กๆอะไรอย่างงี้นะบางทีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมครับ
ไอ้เจ้าความกลัวเหล่านี้เนี่ยเราขจัดมันยังไงได้ ก็อย่างนี้ดีกว่าในมุมมองของผมเนี่ยถ้าคุยกันจริงๆนะครับ เวลาเกิดประเด็นเรื่องของทนฟ้าไม่ทนแดงผมมักจะบอกว่าเอ้ยเป้าหมายคุณไม่ชัดหรือเปล่า
อืม
เป้าหมายคุณไม่ชัดเจนพอหรือเปล่า คุณอาจจะ backtest ไม่มากพอเห็นเป้าไม่มากพอหรือยังไม่เคยดูกราฟจนมากพอ
อืม
อะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นวิธีแก้สำหรับผมแล้วกันมันค่อนข้าง
อืม
basic นิดนึง
ครับ
นะครับแต่ผมคิดว่าเอ้ยมันคือวิธีแก้จริงๆนะ คือไป backtest บ่อยๆหัดดูกราฟบ่อยๆทำอะไรพวกนี้ให้เป็นเรื่องปกติ
ครับ อืม อืม
พอเราเห็นกราฟมันวิ่ง บ่อยๆแล้วเราเห็นว่าเวลาเราตั้ง RR เนี่ยเอ้ยมัน TP มัน SL มัน TP มัน SL สัดส่วนเป็นยังไงนะมันถึงบ่อยไหมอะไรอย่างงี้ถ้าสมมุติว่าเราเห็นเป้าหมายชัดเจนแล้วเราก็จะแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันถึงเฮ้ยถือไปเถอะ
อ
หรือ SL ก็ SL แค่เนี้ยแต่ถ้า
ืม
TP อะได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืมอะไรประมาณนี้ในมุมมองผมแล้วกันนะในมุมมองผมแล้วกัน
ครับ นั่นก็คือเหมือนประมาณว่าเอ๊ะไอ้เรื่องความกลัวเนี่ยก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งนะคุณบอมนะมันเป็นเรื่องของจิตใจอะเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกฮะก็คือ
ได้ครับ อืม
เม็ดเงินที่หามาได้ก็กลัวว่าจะสูญเสียไป
อืม ครับ อืม
ก็อย่างที่คุณบอมบอกว่ามันก็ต้องย้อนกลับไปเรื่องของไม่ว่าจะเป็น
เรื่องของ
ความเข้าใจ
อา
หรือ ในเชิงของ ความคิดแผนต่างๆที่มันจะต้องแบบ รู้แบบมากขึ้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอืม
ใช่ เหมือนแบบเฮ้ยเราต้องรู้เข้าใจสิ่งเหล่านี้ก่อนทั้งของที่เฮ้ยพี่เอ็มพูดมาอย่างเรื่องความเข้าใจในความเสี่ยงการยอมรับความเสี่ยงการจัดการการเงินอะไรพวกนี้พอเราทำพวกนี้เสร็จปุ๊บเข้ามาสู่เรื่องของการเทรดแล้วพอเข้ามาสู่เรื่องของการเทรดสิ่งที่ต้องพัฒนาต่อก็อาจจะเป็นเรื่องของเป้าหมายที่ชัดเจน
อืม อืม ครับ
เป้าหมายที่ชัดเจนพอเรา management มาแล้วไง
อ๋อ
ที่เหลือแค่เป้าหมายชัดเจนพอหรือเปล่าเห็น TP บ่อยแล้วหรือยังอะไรประมาณนี้นะครับ
ผมว่ามันสำคัญมากๆเลยนะเรื่องของการ practice หรือการฝึกฝนนะ
อืม
ก็คืออย่างที่คุณบอมบอกว่าเอ๊ะเรามีระบบเขาเรียกว่า back test
ใช่
ฉะนั้นเนี่ยไอ้กลยุทธ์ของเราต่างๆที่เรียนรู้มาอย่างเงี้ยเราอาจจะต้อง ลองทำซ้ำดิ
อา
ในอดีตเนี่ยหรืออะไรก็แล้วแต่จริงๆมันไม่ได้มันก็อาจจะส่งผลดีเพราะมันการฝึกฝนในอนาคตได้นะ
ใช่ครับ
นี่นะคุณบอมเมื่อก่อนเนี่ยนะผมเนี่ยนะ มันจะมีอีกอันหนึ่งค่อนข้างยาก เคยตีแป้งโรตีไหม
ตีแป้ง
นี่อย่างเงี้ย
เคยเห็นอาบังตีอยู่
ใช่โค้ชบอมรู้ไหมว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
<laughs> เหรอ
ผมลองไปทำนะวันหนึ่งสมมติว่าเราเอ้ยขอเขาทำเนี่ย มันตีไม่ขึ้นนะครับแต่พวกเขาอะทำได้เพราะเขาฝึกฝน
อืม เพราะว่าชำนาญ
นี่ตีอย่างเงี้ยเนี่ยโค้ชบอมลองทำมือนี่นะ
อา นี่
เออ แบบมันยาก
<laughs> ยาก
ทุกอย่างต้องใช้การฝึกฝนใช่ไหมอืมอืม
อืม ฟีลเดียวกันนะครับก็คือทำให้ชินทำให้บ่อยอะไรอย่างงี้นะครับ
อืม ใช่
ทีนี้มาเรื่องของตะกี้คือพูดฝั่งทนฟ้าไปแล้ว
ใช่
ฝั่งทนฟ้าไปแล้วทีนี้ทนแดงเฮ้ยคนส่วนใหญ่เนี่ยย้อนไปเรื่องทนแดงนิดหนึ่งคนส่วนใหญ่ทำไมถึงทนแดงได้ส่วนหนึ่งอาจจะเพราะว่าเขาเนี่ยคิดว่าเฮ้ยเขาควบคุมความเสี่ยงตรงนี้ได้
อืม
เฮ้ยพอร์ตเขายังเหลือเยอะเฮ้ยมันยังลากได้เว้ยเดี๋ยวมันย้อนกลับ
อืม
อันนี้คือ bias ส่วนหนึ่งมาจาก bias แล้วกัน นะครับส่วนหนึ่งมาจาก bias แต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยคือถ้าอยากจะแก้ไขจริงๆอะครับแนะนำว่า จริงๆมันก็ย้อนไปเรื่อง backtest อยู่ดีแหละครับ
ใช่ไหมอืม
เพราะว่า ต้องคุณต้องเข้าใจในตลาดก่อนครับว่าในการเทรดนะครับมันไม่มี win rate 100%
อืมอืม
มีแพ้มีชนะเรื่องปกตินะครับอยู่ที่ว่าใคร
ใช่
win rate เท่าไหร่อะไรอย่างงี้แล้วทีนี้ก็จะอยู่ที่การจัดสรร RR แล้วว่าเฮ้ยคุณอยู่ในตลาดนานเท่าไหร่
อืม
นะครับมันก็จะเป็น
อืม
feel เฮ้ยการจัดสรร RR ในพอร์ตเนี่ยมันจะเป็น feel คล้ายๆกับการจัดสรรเงินอย่างที่พี่เอ็มบอก
อ่า ครับ
คือสมมุติเราวางว่าเฮ้ยก้อนพวกเนี้ยเราเสียได้แล้ว
อืม
มันก็ feel เหมือนเวลาเราเปิดไม้ครับสมมุติเราเปิดไม้ ปึ๊บๆๆๆๆ เรามองว่าไอ้ไม้พวกเนี้ย เวลาเราเสียมันเสียแค่นี้เว้ย
อ่าแค่นี้เลยอืม
แค่นี้แต่เวลามัน TP อะ RR มันคุ้ม
มันคุ้มกว่าอืม
อะไรแบบเนี้ยครับมัน cover หมดนะTP ทีหนึ่งมัน SL ได้อีก5ทีอะไรประมาณนี้อันนี้คือเทียบให้ฟัง
อืมอืมอืม ใช่ครับ
อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นมันเป็น feel เดียวกันครับทั้งในพอร์ตและนอกพอร์ต
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องที่ต้อง fix ก็คือนอกจากบริหารจิตใจบริหารอะไรอย่างงี้เรียบร้อยแล้วบริหารพอร์ตแล้วก็ ความชำนาญในการเทรดเรื่องของการ MM อะไรไปหมดแล้ว
อืม
ทีนี้ก็ต้องเป็นเรื่อง RR อีกเรื่องหนึ่งที่ควรจะให้ความสำคัญ
อืมครับ
นะครับเพราะว่าถ้า RR ไม่ดีเนี่ย พูดได้ไหมนะ
พูดได้
มันแล้วแต่เทคนิคแล้วกัน
อ่า นะ
<laughs> แล้วแต่เทคนิคแล้วกัน
อ่า
คือในมุมผมแล้วกันครับในมุมผมเนี่ยคือโอเค win rate มันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่แต่ถ้า RR คุณไม่ดีคุณจะอยู่ได้ไม่นาน
อืมอืมจริงด้วยฮะ
เพราะว่าถ้า R สมมติคุณ R 0.2 0.5
อ่า
อย่างเงี้ยครับแต่สมมติ win rate คุณสัก 70-80 คุณอาจจะไม่รอดนะ
อืมอืมอืม
เพราะว่าเวลาคุณผิด1ไม้ปึ้งคุณต้องไปแก้8ไม้เงี้ยครับ
อ่าจริงจริงอืม
คุณต้อง TP 8 ครั้งเพื่อ cover การ SL 1 ครั้ง
อืม
แล้วมันจะง่ายกว่าไหมถ้าเรา TP 1 ครั้งเรา SL ได้10 ครั้ง
อืมเห็นไหมอันนี้คือ logic เลยนะมันเราไปแก้สมการความคิดตรงนี้
ใช่
ถือว่า ได้ประโยชน์นะ เนี่ยถ้าเพื่อนๆฟังเรานะแล้วเราลองไปคิดตามดูลองใครที่ยังติดขัดปัญหาอะไรตรงนี้อยู่นะคุณบอมนะ
ครับ
ก็ลองดูได้นะผมว่าเป็นมุมมองที่ดีเลยอืม
อืม
ก็แสดง เห็นได้ว่าคุณบอมเรื่องของอารมณ์เนี่ยมันมีส่วนเกี่ยวข้องในตลาดด้วยนะ
ใช่
ความกลัว
อืม
มาถึงความกล้า
ความกล้า
บางครั้งความกล้าเนี่ยก็ต้องใช้ถูกจังหวะ
ใช่
อย่างเช่นกล้าถือทนแดงเนี่ยอย่าไปกล้าเลย
อืม อย่าไปกล้า
เออเห็นไหมมันนิดเดียวนะ
<laughs> ใช่
อืม
บางคนเนี่ยกล้าถือทนแดงนะแต่ไม่กล้าถือทนฟ้า
อืม อ่านั่นนะ
<laughs> เอ๊ะอันเนี้ยใช้ผิดหรือเปล่า
ใช่ อาจจะต้องใช้ emotion ตรงเนี้ยให้มันถูกจังหวะใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
การที่อย่างที่โค้ชบอมเล่าไปช่วงแรกว่าเอ๊ะบางคนบอกว่าถือได้แดงๆเนี่ยถือไปในสัดส่วนของพอร์ตที่แบบเอ้ยเปอร์เซ็นต์มันสูงๆแต่ก็อย่าชะล่าใจเพราะว่าตลาดมันก็ไม่แน่นอนใช่ไหม
ครับ อืม
บางครั้งเกิด flash crash เกิดอะไรขึ้นไปอะไปหมดเลยนะ
อืม ไปหมดเลย
อืม
อืม
เรื่องอารมณ์มันสำคัญนะอืม
ใช่ครับ
ก็ จะเห็นได้ว่าเรื่องอารมณ์สำคัญมากๆเลยนะโค้ชบอมนะอันนี้ก็อยากฝากเพื่อนๆสักนิดนึงอืม
ครับ อืมก็ฝากเพื่อนๆอย่างนี้แล้วกันครับสำหรับใครที่เข้ามาตลาดใหม่ๆนะ
อืม
เริ่มแรกเนี่ยสิ่งที่ควรจะโฟกัสนะครับไม่ใช่เรื่องเทคนิค
อืม
หลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยต้องเทคนิคดีนะต้องอะไรอย่างงี้นะคุณถึงจะอยู่ในตลาดได้ไม่ครับ
อืม
จริงๆแล้วสิ่งแรกที่ควรจะต้องโฟกัสนะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากอยู่นานในตลาด1คือเรื่อง Money Management
อืม
จะในพอร์ตนอกพอร์ตด้วย
อืม
นะครับ manage ดีๆ เพราะว่าถามว่าทำไมนอกพอร์ตเกี่ยวด้วยบางทีผม manage ในพอร์ตแล้วนี่เอ้ยนอกพอร์ตเกี่ยวด้วยนะเพราะอะไรเพราะว่าถ้าสมมติคุณเอาเงินร้อนมาใช้อะเวลาเทรดคุณจะใจร้อน
ใช่ครับอืม
คุณจะแบบ เราอยาก TP เราอยากได้ตังค์ไปใช้
อืม
เราต้องเร่งเปิดไม้แล้วนะมันจะมีความรู้สึกเหล่านี้แทรกเข้ามาในใจ
อืม ใช่ อืม
นะครับอันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่อง management นะครับไม่ว่าจะในพอร์ตและนอกพอร์ตสำคัญ
อืม
นะครับอันนี้คือประเด็นที่1ประเด็นที่1นะครับประเด็นที่2คือพอคุณได้เรื่อง MM แล้วเนี่ยเอาไปฝึกใจฝึกไอการเทรด backtest ให้คล่อง
อืม
ฝึกท่าเทรดท่าเดียวก็ได้คุณไม่จำเป็นต้องมี108กระบวนท่าอะไรของคุณ
อืม
มีแค่ท่าเดียวแต่ว่าท่าเนี่ยคุณถนัดที่สุดละ
อืมอืม
นะครับท่าเนี่ยมันเข้ามืออะไรอย่างเงี้ยคุณก็ เอาท่าเนี่ยแหละใช้ในการทำกำไรทุกวันทุกวัน
อืมใช่
นะครับต่อมาพอคุณเริ่มได้ท่าเริ่มได้นี้ปุ๊บเสร็จแล้วค่อยไปเรียนเทคนิคเรียนอะไรเพิ่มอันนี้ก็เรื่องของคุณเพราะว่าเทคนิคเนี่ยมันคือจุดที่ทำให้คุณเข้าคมขึ้น
อืม
จริงๆแล้วการที่คุณอยู่ในตลาดนานนะครับ มันมาจาก money management ล้วนๆส่วน
อืม
technical นะครับมันคือทำให้คุณได้กำไรเยอะขึ้นเฉยๆนะครับ
อืม ครับอืม ชัดเจนมากเลยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกมุมมองหนึ่งแล้วก็ที่เรามาแชร์กันสองคนนะวันนี้ก็น่าจะครบถ้วนนะคุณบอมเนาะ
ครับ ครับ
อืมก็อันนี้ก็คือก็เป็นอีกมุมมองนะครับเพื่อนๆนะเพื่อนๆสมาชิกกับมุมมองของเราสองคนที่เอ๊ะไอ้ที่ตามกันต่อว่าทนฟ้าทำไมไม่ทนแดงเนาะ
อืม
เป็นไงบ้างคุณบอมสำหรับอันนี้
ก็เรียกว่า ต้อง คนที่เข้ามาในตลาดเนี่ยต้องมีความเข้าใจในเรื่องของความเสี่ยงการ
ครับ
management อะไรอย่างงี้ให้ดีก่อน
ใช่ ให้ดีก่อน
ที่เข้ามาตลาดถ้าเกิดว่าคุณเข้าใจเรื่องพวกนี้แล้วเนี่ยเฮ้ยไอ้เรื่องทนฟ้าไม่ทนแดงหรือไม่กล้าทนถือไม้
ใช่ อืม
ผมคิดว่าเรื่องเล็กครับ
เรื่องเล็กเลยนะฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆนะแล้วพบกันใหม่ใน
คุณน่ะ ใช่
EP หน้าว่าจะโค้ชเล่าเรื่องจะมาเล่าเรื่องอะไรบ้าง
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
uhas.com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด